นะครับ ขอบคุณมากที่ทุกคนเมตตาของน้องซันนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้ดีใจมากๆ ขอบคุณทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ที่ให้น้องซันมามามอบความสุขอีกครั้งนะครับ ผมเคยมาที่นี่แต่นานมากแล้ว แล้วก็มาติดช่วงโควิด แต่ปีนี้ดีใจกับทุกคนที่ได้มาเที่ยวที่สวนลุมนะครับ กับงานดีๆแบบนี้แล้วก็ขอบคุณมากโอ้ยมาลัยหลุดดูสินะเกือบละนะครับ ขอบคุณมาลัยน้ำใจด้วย ขอบคุณทุกคนมากที่เดินผ่านไปผ่านมาก็ยังสนุกกับทางกระทรวงอุตสาหกรรมได้นะครับ สามารถติดตามน้องซันได้ทางที่ช่องเวิร์กพอยต์ครับ แล้วก็ Facebook IG ซันวงศธรนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยวันนี้ ชื่นอกชื่นใจมากครับ ได้ครับ เดี๋ยวเชิญพี่พิธีกรได้เลยครับผม
เสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งให้กับน้องซันด้วยนะครับ
เย้
โอ้โหไพเราะมากๆเลยนะฮะในช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตคุยกับน้องซันสักเล็กน้อยกันแล้วกันนะฮะ
ได้สักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
น้องซันครับวันนี้มามอบความสุขให้กับหลาย ๆ คนเลยนะฮะหลายๆ คนวันนี้มางานกาชาดแล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับผม คือต้องบอกว่าดีใจครับเราเราเคยมาครั้งหนึ่งแต่แต่นานมากแล้วครับ
ค่ะ อ่า
แล้วครั้งนี้ก็ได้มาแล้วก็แฟนคลับมาด้วยแต่วันนี้อาจจะมาไม่ไม่ได้หมดทุกคนครับ
ค่ะ
เพราะว่าที่จอดรถหายากมาก
ค่ะ ค่ะ
บางคน
อย่าเรียกว่าหายากค่ะน้องซัน
หาย
บางคนอยู่ต่างจังหวัด
ไม่ เรียกว่าไม่มี
ไม่มีเลยนะครับ
ไม่มี พี่สองคนก็เดินเท้ามา
อะไรฮะ
พี่สองคนเดินเท้ามา
ใช่เราต้องใช้เท้านะครับนะฮะแต่สนุกนะครับ
ครับ สนุกสนุก
มีของขายเยอะแยะมากมายเลยโดยเฉพาะทรงนี้ฮะ
ใช่แล้ว
อ่
ค่ะ
อ่า
า
นี่หลาย ๆคน
ได้ได้ได้ลองไปจับหรือยังคะ
อะไรครับ
เดี๋ยวต้องลองจับนะคะน้องซันอ๋ออ๋อโอเค
อ๋อใส่คืนขอบคุณครับ
ต้องครบ
ครบครบนะคะครบ
ครบแล้วต้องเต็มนะฮะ
ครบครับ ครับผม
ครับ บางคนบอกว่าติดตามน้องซันตั้งแต่เล่นลิเกด้วยใช่ไหมฮะวันนี้พี่เนี่ยรู้สึกดีใจมาก หลาย ๆ คนก็ดีใจเพิ่งเจอน้องซันอยากฟังสักนิดหนึ่งได้ไหม
เอาจริงๆ สักสักแบบว่า
อ้อนๆแม่ยกหน่อยสักแบบนิดหนึ่งได้ไหมฮะลิเก
สักท่อนหนึ่งสักท่อนหนึ่งได้ไหม
ได้ไหมฮะ ได้ได้ครับ
อ่ะ เชิญเลยค่ะ
โปรดรักน้องซันนานนาน FC ส่งใจให้ฟรี ให้แฟน
เสียงเสียงปรบมือค่ะ
ปรบมือ โอ้โห
คุณ
ขนลุก
น้องเออจริง
นะ
ๆ ดิฉันขนลุกอยู่ข้างหลังน้องซันมาขนาดนี้แล้ว
ครับ
PFC มาขนาดนี้แล้ว
ครับ
แน่นอนเลยว่า
ว่า
เรามีนะคะเป็นของรางวัลให้น้องซันแจก PFC
อ๋อ
แจก FC น้องซัน
ด้วยนะคะ เลือกเลยจะแจกยังไงจะเล่นยังไง
คนแรกที่อยากให้เขาเลยเมื่อสักครู่
ครับ
เขาขึ้นมาเต้นขนาดนี้ อย่างน้อยถ้าเราไม่มีอะไรให้เขา
ครับ
ชอบอ่ะ ชอบจังหวะการเข้ามาเอารางวัลนะคะ
จะ พี่ครับซาวยังอยู่ไหมครับเมื่อกี้
สาม
เปิดแบบสามสิบยังแจ๋วเลยให้ให้
สามสิบแถว
จังหวะ
ให้เขาเต้นขึ้นมารับดีกว่า
โอเคเลย
อ๋อ คุณแม่บอกว่า.